สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สายทองเออน้องสาวคนเล็กฝากมังคุดมาให้น้องสาวคนที่สองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ นี่ แต่ละลูก ผู้ชม เป็นระบบแบบนี้เลยนะคะ เก็บมาจากสวนเลย นะคะ ฝ่าเจ้าตัวเขาจะมารับมังคุดก็เป็นสภาพแบบนี้นะคะ เออ สรุปแล้ว ได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ นี่แค่นี้แค่นี้แค่นี้นะคะ เออ แต่ก็สวยงามอยู่นะ สี่ห้าลูก นะคะ ก็ต้องขอบคุณมัง <laughs> มังคุดเมืองไทย ขอบคุณน้องสาวคนเล็กด้วยนะคะ ที่ฝากมาให้
ขอบคุณค่ะ Danke Danke <laughs> ได้อย่างน้อยๆก็ได้ชิมละ
แล้วเรามานั่งผ่ามังคุดกัน เราก็ลืมปลาทอดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาสลิดเมืองไทยค่ะกำลังทอดค่ะดีนะที่ไม่ไหม้ แล้วก็ไม่ชำแหละซะหน่อยเนาะคีบก็ไม่ได้เอาออกด้วยนะ เอาอย่างนี้เลยเพื่อนๆ คือปลาสลิดเมืองไทยพี่สายทองเป็นคนเอามาเองนะคะแต่คุณน้องใจร้อนไปนิดนึงก็เลยไม่ได้แล่คีบก็ไม่ได้ตัด ก็เอาแบบนี้เลยนี่แหละกรอบหวานมัน แซ่บอีหลีมาค่ะมาค่ะมาเด้อมาเด้อใครอยากกินปลาสลิด มังคุดสองกิโล เหลืออยู่ห้าลูก แต่มันก็สวยอยู่อุ้ย
เลิศอ่ะ
เออแต่มันก็สวยอุ้ย
สีสวย สีสวยมาก
แตะไมโครโฟนยังไงนี่ ทำไม ก็สวยอยู่นะคะ เหลืออยู่สี่ลูกนะคะ แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ที่เข้ามารับชมพี่สายทองเด้อ